ซีเกมส์กัมพูชาไม่ได้มาตรฐาน สนามวอลเลย์บอลไม่มีแอร์ คอมเมนต์เขมรโวย ค่าตั๋วพิธีเปิดแพงเกินไป
ทราบว่ายังมีบางจุดมีข้อด้อยของมาตรฐานอยู่เช่น ยังไม่มีแอร์
คอมเมนต์คนกัมพูชา เฝ้ารอเวลาที่บ้านตัวเองจัดงานนี้มากว่า 20 ปี แต่เห็นราคาตั๋วแล้ว ขอนอนดูที่บ้านดีกว่า สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงความพร้อมในการจัดซีเกมครั้งที่ 32 ที่จะจัดขึ้นที่กัมพูชาในวันที่ 5-17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยสื่อหลายสำนักออกมาแสดงความกังวลว่ากัมพูชานั้นจะมีความพร้อมหรือไม่ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ทั้งเรื่องที่พักที่ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน แต่สถานที่ที่ทางเจ้าภาพเตรียมไว้นั้นก็ยังสร้างไม่เสร็จ ดังนั้นทีมเจ้าหน้าที่ของไทยต้องเตรียมแผนสำรองในการหาโรงแรมรองรับให้กับนักกีฬา ในส่วนของกรรมการผู้ตัดสินในกีฬาประเภทต่างๆนั้น ทางกัมพูชายืนยันว่าศึกซีเกมในครั้งนี้ไม่มีงบประมาณ จึงไม่มีค่าเบี้ยเลี้ยงให้กับผู้ตัดสินต่างชาติ ของสหพันธ์กีฬาต่างๆ หากจะมาทำหน้าที่ก็จะต้องควักเงินจ่ายเอง แถมไม่ได้จองที่พักให้ด้วย ซึ่งก็คาดการณ์ได้ว่าทางกัมพูชาจะใช้ผู้ตัดสินจากชาติตัวเอง และในส่วนของกีฬาวอลเลย์บอล ทางโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในฐานะอุปนายกฝ่ายเทคนิค สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาพูดถึงความพร้อมในการแข่งขันในครั้งนี้ว่า เนื่องจากกัมพูชาไม่ได้จัดอีเวนต์การแข่งขันในระดับนานาชาติมานานมาก การแข่งขันซีเกมคราวนี้เรามีความกังวลอย่างมาก 2 ปีนี้เราได้มีการประชุมอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าท่านสมพร ท่านนายกสมาคม ซึ่งเป็นประธานอาเซียนด้วย ก็ได้สอบถามเจ้าภาพ ทางประเทศกัมพูชามีความพร้อมอย่างไร อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน เรื่องของที่พัก เรามีรูปแบบมาตรฐานของ AVC ไว้อยู่ เราหวังให้เขาปฏิบัติตาม โดยเฉพาะเรื่อง Competition Format ซึ่งทางเราได้เตรียมโครงสร้างการแข่งขัน ทั้งในร่มและชายหาด ให้จัดการแข่งขันให้ได้ทีมที่ดีที่สุด และเรื่องผู้ตัดสิน เราได้ขอให้เขาแต่งตั้งผู้ตัดสินระดับอินเตอร์ ไม่ใช่ระดับ local เพื่อให้การแข่งขันมันยุติธรรม และเที่ยงตรงที่สุด AVC ในฐานะที่เรากำกับและควบคุมดูแลอยู่ ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ โดยเราก็จะแต่งตั้งผู้แทนจากสมาพันธ์เอเชียมาดูแลอีกครั้งหนึ่ง เรื่องของการจัดการและตารางการฝึกซ้อมจะต้องแฟร์กับทุกประเทศ ในส่วนของอุปกรณ์ เรากำกับว่าจะต้องเป็นไปตามมาตรฐาน และเราจะส่งระบบ Video Challenge เข้าไปช่วยกรรมการอีกด้วย ก็คิดว่ากีฬาวอลเลย์บอลคราวนี้จะทำให้เกิดการแข่งขันที่มีมาตรฐานมากที่สุด ส่วนในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่จากไทยเข้าไปตรวจสอบสภาพสนามที่จะใช้จัดการแข่งขัน ก็ทราบว่ามีบางจุดที่ด้อยกว่ามาตรฐาน ก็พยายามบอกให้ทางกัมพูชาปรับปรุง เช่น ยังไม่มีแอร์ ทางไทยก็ต้องเตรียมตัวว่าทางกัมพูชาจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เพราะในการแข่งขันวอลเลย์บอลในปัจจุบันต้องมีแอร์ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงควบคุมดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานต่อไป และล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ใช้เพจ Facebook Cambodia 2023 ออกมาเปิดเผยราคาบัตรสำหรับเข้าชมพิธีเปิด ก่อนจะกลายเป็นข้อถกเถียงกันในโลกโซเชียลของกัมพูชา เนื่องจากมีราคาสูงพอสมควร แถมบางส่วนยังคิดว่าไม่ควรเก็บค่าตั๋วด้วยซ้ำ โดยบัตรเข้าชมพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ 32 ที่มรดกเตโชสเตเดียม กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา วันที่ 5 พฤษภาคมนี้ มีสนนราคาอยู่ที่ 100,000 เรียว หรือราวๆ 850 บาท สำหรับโซน A B C และ G ในส่วนสำหรับโซน D ราคาสนนอยู่ที่ 200,000 เรียว หรือประมาณ 1,700 บาท ถ้าเทียบกับเวียดนามที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดซีเกมก่อนหน้านี้ ทางเวียดนามได้แจกตั๋วการเข้าชมพิธีเปิดฟรีกับคนในประเทศ ซึ่งหลังจากเรื่องนี้ได้โพสต์ออกไป ชาวกัมพูชาจำนวนมากก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน เราไปฟังกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับราคาตั๋วพิธีเปิดซีเกมกันบ้างครับ ความคิดเห็นแรกครับ แพงมาก ราคานี้เท่ากับข้าวสารกระสอบหนึ่ง แต่สามารถกินได้ทั้งเดือนเลยนะ แล้วจะบอกว่าให้คนไปดูกันเยอะๆ แบบนี้คงไม่มีใครไปดูหรอก พวกเขาคงดูผ่านทีวี หรือ Facebook Live กัน ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าตั๋วราคานี้ ฉันคิดว่ารัฐจะมีแต่เสีย เพราะตั๋วจะขายไม่ออก ถ้าราคาลดลงก็จะมีทั้งคนบ้านเราและชาวต่างชาติซื้อมากขึ้น แต่ถ้าราคาเท่าเดิม รัฐจะเก็บเงินได้เฉพาะข้าราชการที่มีกำลังซื้อบัตรนี้เท่านั้น สำหรับคนหนุ่มสาว นักเรียน พนักงานทั่วไป เงินเดือนเฉลี่ย 250 ดอลลาร์ หรือน้อยกว่านั้นไม่สามารถจ่ายได้ ยกตัวอย่างเช่นฉัน และครอบครัวที่มีสมาชิกถึง 7 คน อยากเข้าร่วมชมพิธีเปิดนี้ แต่ก็ต้องตัดสินใจว่าจะดูผ่านไลฟ์ดีกว่าไหม เพราะราคานี้เฉพาะรัฐมนตรีในกระทรวง หรือผู้มีตำแหน่งสูงในรัฐบาลเท่านั้น ถึงจะมีเงิน ถ้าหมอ ครู นักเรียน ธุรกิจเล็กๆ เขาเก็บเงินไว้กินข้าวกับครอบครัวดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาครับ ราคานี้ดีแล้วสำหรับคนที่อยากดูจริงๆ แต่สำหรับฉันคงดูผ่านมือถือเอา ความคิดเห็นต่อมาครับ บางคนบอกราคานี้แพง แต่บางคนไปกินเหล้าซื้อครีมทาหน้า แพงกว่าราคาตั๋วไม่เห็นจะบ่น ถ้าจนจริงๆก็จะไม่ว่าเลย แต่บางคนมีเงินแล้วมาบ่นแพงนี่สิ ความคิดเห็นต่อมาครับ ราคานี้สามารถเข้าดูได้หมดทุกการแข่งขันเลยใช่ไหม แล้วก็มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่าไม่ใช่ ราคานี้สำหรับการเข้าชมพิธีเปิดเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาครับ ราคานี้ดีแล้ว แต่ถ้ายังคิดว่าแพงอยู่ ก็รอให้หวยออกก่อน ก็อาจจะซื้อได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ทำไมคนกัมพูชาถึงไม่คิดให้ลึกๆ ก่อนที่จะออกมาบอกว่าทำไมตั๋วราคาแพงจัง งบประมาณที่กัมพูชาใช้จ่ายในซีเกม 2023 มีมูลค่าสูงถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมทุกภาคส่วนทั้งที่พักนักกีฬา ไฟฟ้า การจัดเลี้ยงนักกีฬาทีมชาติและนานาชาติ อาสาสมัคร การจัดเตรียมการเดินทาง และอื่นๆ สนามกีฬาสามารถจุผู้ชมได้ประมาณ 40,000 คน ในขณะที่ยอดขายตั๋วจากผู้เข้าชมได้เงินเพียง 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันไม่มีกำไรเลย ถ้าคิดว่าราคาตั๋วแพง อยู่บ้านดูไลฟ์ก็ได้นะ ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นในแง่ลบ ถ้าไม่อยากเข้าร่วมก็ไม่มีใครบังคับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่ได้กวนนะ แต่อยากถามว่าไม่คิดว่าแพงไปหรอ ทำไมราคาตั๋วถึงต้องแพงถึง 25 ดอลลาร์ และถ้าคนที่ไม่มีเงินมาก แต่ต้องการเข้าชม เขาจะทำอย่างไร คนมีเงินมักพูดง่ายๆ ราคาเหมาะสม แต่ถ้าคุณไม่มีเงินล่ะ คุณจะคิดว่ามันเหมาะสมไหม ความคิดเห็นต่อมาครับ บางคนใช้เงิน 30 ดอลลาร์ ถึง 40 ดอลลาร์ ในการไปเที่ยวคลับในวันเสาร์อาทิตย์ บางคนใช้เงินซื้อตั๋วคอนเสิร์ตในต่างประเทศ แค่เงินซื้อตั๋วเข้าดูซีเกมสักครั้งในชีวิตนี้ กรี๊ดเหมือนโดนแทงคอ และอย่าถามว่าทำไมประเทศอื่นถึงมีชื่อเสียง เขามีชื่อเสียงเพราะเขารักชาติ สามัคคีกัน เขาปกป้องกันและกัน กล้าเสียสละ เขาพยายามส่งเสริมประเทศของเขา แล้วคนบ้านเราล่ะ งานนี้เขาไม่ได้จัดทุกปี แค่เงินซื้อตั๋วเพื่อชาติก็ร้องกันแล้ว นี่ยังไม่รวมถึงคนที่อาสารับใช้ในงานนี้ โดยไม่มีค่าแรงตอบแทน แต่เขามาร่วมด้วยใจ เพื่อชาติ เพื่อสามัคคี ลองทบทวนดีๆ ว่าราคานี้นั้นคุ้มไหม ความคิดเห็นต่อมาครับ แน่นอนว่าราคาไม่แพง เพราะมีค่าใช้จ่ายมากมายในการจัดงาน แต่นักเรียนอย่างฉันไม่มีปัญญาซื้อตั๋วไปสนับสนุนกีฬานี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ใจของฉันยังสนับสนุนประเทศของเรา 100% แต่เมื่อพูดถึงเรื่องราคาของตั๋วเข้าชมพิธีเปิดแล้ว มันมีราคาแพงไปสำหรับฉัน ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันรอเวลาที่บ้านเราจะจัดงานนี้มา 20 ปี แต่ตั๋วราคาแพงเกินไป ฉันเลยตัดสินใจนอนดูไลฟ์สดอยู่ที่ห้องดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาครับ ราคา 25 ดอลลาร์ หรือ 50 ดอลลาร์สำหรับฉันถือว่าสมเหตุสมผล และเงินเดือนฉัน 100 ดอลลาร์ หักครึ่งยังสามารถซื้อตั๋วเข้าชมได้ ขอบคุณรัฐบาลที่สร้างซีเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับชาวกัมพูชา เงินสามารถหาใหม่ได้ที่หลัง แต่ซีเกมเป็น 10 ปีกว่าจะมีโอกาสได้จัด ความคิดเห็นต่อมาครับ ราคานี้สำหรับชาวกัมพูชาถือว่าแพงมาก แต่ถ้าสำหรับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาชมถือว่าโอเค อยากให้รัฐบาลช่วยทำราคาอีกราคาหนึ่ง ให้เหมาะสมกับคนในประเทศในฐานะเจ้าภาพ ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่มันคือครั้งแรกของประเทศเรา ต้องจัดให้ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี ใครไม่มาดูถือว่าพลาด มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ปากบอกรักชาติ ราคาตั๋วแค่ไม่เท่าไหร่ แลกกับภาพลักษณ์ของชาติ แต่ออกมาเรียกร้องโวยวายว่าราคาไม่ยุติธรรม ราคาแพงไป บางคนอ้างว่ากัมพูชาคือประเทศที่จนที่สุดในเอเชีย ให้ลดราคาตั๋วลง การแข่งขันซีเกมไม่ได้จัดทุกปี ราคาก็ไม่ได้แพงมาก คนที่หาเงินไม่ได้ แต่คิดอยากจะช่วยชาติก็อย่าบ่นปล่อยให้คนที่เขารักชาติจริงๆ และมีเงินสนับสนุนเขาทำไป ครับ และนี่คือความคิดเห็นที่น่าสนใจส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ